6 ธันวาคม 59 ในงานเกษตรแฟร์นะครับ ครั้งที่ 20 ผ่านร้านนี้มีอะไรที่น่าสนใจ
เราก็ว่าเราเข้าใจ
เขามี มีอะไรต่ออะไร คือตรงนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ เต็มร้านไปหมดเลยนะ คืออะไรเอ่ย มีหม้อวางข้างบน ก็ลักษณะเป็นอย่างนี้ก็คือดูใกล้ๆคือเตานะครับ เตา ในป้ายนั้นเขาเขียนว่าร้านสุพรรณเตาเศรษฐกิจ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ เป็นเตาประหยัดพลังงาน ลุงฟ้อนแจ้งโพนะครับ เขาเป็นโอท็อปด้วยนะ ก็ เดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งพอดีว่าถามคุณลุงหลังร้านเขาบอกตอนนี้เขากำลังเวียนหัวอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เห็นเขาบอกว่าใช้ฟืนกะลามะพร้าวแกลบขี้กบขี้เลื่อยซางข้าวโพด และวัสดุที่ติดไฟทุกชนิด มันเป็นเตาประหยัดพลังงาน อันละเท่าไหร่ครับคุณนะ
มันมีหลายราคา
เริ่มตั้งแต่กี่บาทครับผม
พันกว่าก็มี
1,000 กว่า
ครับ
ไปจนถึง
มาถึง ลูกเล็กก็800นี่มี
ลูกเล็ก
800เหลือตัวใหญ่
อ๋อ อันนี้เล็กหรือใหญ่ครับ
ใหญ่ฮะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มัน ทำมา800เด็กๆขาย
1,800แล้วข้างหน้าร้าน
แต่ร้านมันมี800มีมันมีหลายราคา
อ๋อ คุณลุงชื่อฟอนใช่ไหมครับ
ครับ
คิดเองเลยเหรอครับ
คิดเองฮะ
ทำมากี่ปีแล้วครับคุณลุง
หลายปีแล้วตก20 ปีแล้ว
ลูกค้าชอบ
ครับ
ขายดี
ขายดีขายดีมาขายทุกปีเนี่ย
อ๋อ ที่นี่ทุกปี
ฮะ
เดินมาโซนผ่านนักศึกษาอาคารกิจกรรมตรงมาเรื่อยๆ
ครับครับครับ
ครับ ขอบคุณคุณลุงฟอนมากนะครับ
ครับ
พอดีคุณลุงแก
ไม่ค่อยสบายเลย
ไม่ค่อยสบายเลยไม่อยากรบกวนนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณมาก
ครับผม ก็แค่นี้ก่อนนะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรี